ครับผมสวัสดีครับผม อ่า สำหรับอ่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปแจ้งนะครับผมแจ้ง อ่าอ้ายแล้วบอกว่าอยู่ลพบุรีนะครับลพบุรีจังหวัดลพบุรีประสันอยู่บ้านหมี่เนาะบ้านหมี่ มีบุญงานแข่งเรือนะครับผมเป็นงานแข่งเรือประสันงานแข่งเรือบ้านหมี่ลพบุรีเนาะครับเนาะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเออตั้งแต่วันที่สิบ สิบแปด ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเนาะ หากผู้ใดอยากไปเที่ยวงานแข่งเรือบ้านหมี่ก็ได้นะครับเด้อลพบุรีอ้ายเพิ่งก็แจ้งมาเนาะก็ประกาศให้รู้ถึงทั่วกันหากผู้ใดอยากไปเป็นท่องเที่ยวเอ่อเพื่อฟื้นฟูนะครับผมการท่องเที่ยวอ่า เป็นอ่าเชิง อ่ากระจายรายได้นะครับผมฟื้นฟูเศรษฐกิจเข้าไปในต่างจังหวัดนะครับผมเนาะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็นงานประเพณีอิหยังก็ตามนะครับเนาะ ก็ช่วยช่วย ฟื้นฟูเศรษฐกิจต่างจังหวัดได้นะครับผม ผู้ใดอยากไปท่องเที่ยวก็ท่องเที่ยวได้นะครับเด้อเป็นบุญเชียงเลียบ้านมีจังหวัดลพบุรีเพิ่นแจ้งเข้ามาเนาะครับเนาะ กระสันก็ฝากไปทั่วกันนะครับเนาะเพื่อกระจายรายได้นะครับผม ลงไปใน ภาคอีสานบ่ได้ว่าจะเป็นจังหวัดใดก็ตามนะครับแจ้งเข้ามาได้นะครับเนาะ เพื่อว่าจะเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็ช่วยแชร์ได้นะครับเด้อหากผู้เพิ่นอยากไปเที่ยวนะครับผมผมก็ฮอก็ได้ยินเนาะ บ่เคยได้ยินจากเทื่อว่างานแข่งเรือบ้านหมี่ลพบุรีก็มีคือกันครับผมเพิ่นก็สิเป็นงานใหญ่คือกันเพิ่นสิแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดแล้ว ขอบพระคุณหลายๆครับฝากแชร์ในเด้อขณะมีผู้ผู้อยากไปเที่ยวเนาะครับเนาะ เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจต่างจังหวัดเฮาเนาะเป็นประเพณีหรือว่าเป็นวัฒนธรรมอะไรก็บอกได้นะครับเด้อเดี๋ยวที่แจ้งให้นะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับอ้ายผู้เพิ่นแจ้งมานะครับผู้เพิ่นจะเดินทางไปเที่ยวก็ได้นะครับเด้อขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม